อย่าประมาท คือเสมอเนี่ยก็เกาหลีใต้จะเป็นแชมป์กลุ่ม
ครับ
ไทยก็จะเป็นรองแชมป์กลุ่ม1 ใน 5ที่ดีที่สุดจาก10กลุ่มนะครับ ที่จะได้ผ่านเข้าไป อ้าวครับเกาหลีใต้ลุยขึ้นอ้าวแล้วลูกนี้หลุดขึ้นมาจังหวะนี้โอ้โหเรียบร้อยเลยครับ
โอ้โห
โอ้โหคิมแดวอนครับ เนี่ยครับบอกว่าต้องระวังอย่าประมาท อ๋อเป็นเดี๋ยวดูครับเป็นคิมมูกรนะครับคิมมูกรโอ้โหจังหวะนี้ครับ
ผู้เล่นไทยพยายามบอกว่าเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวต้องดูนะครับเพราะว่า ในการถ่ายสดก็ไม่ทันเหมือนกันครับเปิดเกมครับ ซองบอมคืนเปิดขึ้นมา โอ้ใช้มือครับโอ้โหใช้มือ
โอ้ใช้มือ โอ้โหคิมมูกรครับลูกนี้ใช้มือช่วยนะครับ
โอ้โห อันนี้หมวกชัดเจนแต่ว่าใช้มือแตะบอลครับชัดเจนนะครับแฮนด์บอลครับแล้วยกทั้งสองคนทั้งสลิงคานแล้วก็ ศิวกรเห็นอยู่แล้วครับ
โอ้โห คือแต่จังหวะนี้เนี่ยมันแบบผู้ตัดสินเนี่ยอาจจะอยู่ด้านหลังนะครับ
ครับ
โอ้โหแต่เป็นโชคร้ายครับ แล้วยังไงครับสรรเสริญ เอาเข้าอาจจะเข้าไป บอกไลแมนว่าไม่เห็นหรือไงนะครับแล้วก็โดนใบเหลืองไป เอาครับไทยยังมีเวลาครับตอนนี้